สวัสดีครับ ชาวโซนทุกคนครับกลับมาพบผม Acid Aqua ครับวันนี้ก็อยู่กับคลิปแนะนำการเลือกใช้ไอเทมกันต่อนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วน part ของ ชุดเกราะนะครับ หรือว่า ก็ชุดเกราะนั่นแหละนะจะหรือทำไมเนี่ยนะฮะอ่ะโอเค ทีนี้เราเข้าใจเรื่องของการเลือกใช้อาวุธไปแล้วใช่ไหมเรามาดูชุดเกราะกันบ้างดีกว่า ชุดเกราะเนี่ยก็มีตัวเลือก 3 แบบเหมือนกันนะครับอ่ะไปดูกันนะครับ ในส่วนของชุดเกราะเนี่ยน่าจะเลือก
อีฟผู้น่ารักเพื่ออีฟเต้นเพื่อฉันไป
จะบอกว่าง่ายกว่าดีไหม มาดูกันก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง option ของชุดเกราะนะครับจะมีเพิ่มพลังชีวิตนะครับ เพิ่มบล็อกนะครับ แล้วก็เพิ่มตอบโต้นั่นเอง ซึ่งพลังชีวิตก็ตรงตัวเลยนะครับ ก็คือการเพิ่มพลังชีวิตเข้าไปนะครับ ส่วนบล็อกนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงก่อนนะครับว่า ถ้าบล็อกของเกมนี้นะครับ กับเกมอื่นๆ หรือว่ากับ Seven Knights ในประมาณ 2 ปีที่แล้วเนี่ย มันจะทำงานไม่เหมือนเดิม เกมอื่นๆเนี่ยการโจมตีติดบล็อกเนี่ยคือการบล็อก damage ไปเลย หรือปัด damage ไปเลยเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ แต่ว่าในเกม Seven Knights นะครับไม่ใช่แบบนั้น ในเกม Seven Knights นะครับการโจมตีแล้วติดบล็อกเนี่ยจะทำให้ damage ลดลงนะครับไม่ใช่เป็นศูนย์นะคือแค่ลดลงเฉยๆส่วนลดลงในอัตราที่เท่าไหร่เนี่ย ผมไม่ทราบตัวเลขที่ชัดเจนว่าลดลงครึ่งหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์ขออภัยนะครับในส่วนของตัวเลขเนี่ยแต่ว่าการบล็อกติด damage ที่ฝ่ายทำมาจะลดลง รวมไปถึงถ้าเมื่อก่อนคนที่เล่น Seven Knights มาจะเข้าใจว่าค่า Critical มันจะหักล้างกับค่าบล็อก ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ค่า Critical ของอาวุธกับค่าบล็อกของชุดเกราะไม่เกี่ยวข้องกัน คุณจะตีติด Critical ก็ได้ แล้วเราจะติดบล็อกพร้อมกันก็ได้ ก็คือทั้งติดทั้ง cri ทั้งบล็อก ก็คือฝ่ายโจมตีก็จะได้ damage เพิ่มเติมจากการติด Critical ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมาเจอบล็อกมันก็จะ damage ตกลงเพราะว่าติดค่าบล็อกนั่นเองนะครับ อันนี้คืออธิบายคร่าวๆนะอ่ะต่อมาเกราะตอบโต้ก็คือจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยออกไปโจมตีสวนกลับ เวลาถูก skill หรือว่าถูกโจมตีปกติใด ๆ ก็ตามนั่นเองนะฮะ ส่วน option รองนะครับอาจจะ ไม่ได้เหมือนของ speed เอ้ยของอาวุธ ของอาวุธเนี่ยบางครั้งเราเลือกใช้เพราะว่า option รองเป็นหลักใช่ไหมแต่เกราะเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว option หลักกับรองเนี่ยมันล้อกันอยู่แล้วคือมัน combo กันอยู่แล้ว เราก็เลยอาจจะไม่ได้เลือกแยกใช้เท่าไหร่ ยกเว้นในส่วน ของเกราะอันแรกนะครับ มีเลือกใช้นิดหนึ่ง เพราะว่าเอฟเฟกของเกราะเลือดเนี่ยเอฟเฟกรองของเขาเนี่ยคือการฟื้นฟู HP นะครับหรือการ heal นั่นเอง มันคือเกราะ auto heal ครับทุกๆ ครั้งที่จบ turn ไม่ใช่สิต้องบอกว่าทุกๆ ครั้งที่เริ่ม turn ใหม่ ใช่ไหมวะ มัน heal ตอนจบ turn หรือเริ่ม turn <laughs> ผมก็จำไม่ได้แฮะ เอาเป็นว่าทุกๆ turn เนี่ยมันจะ heal ขึ้นมา 1 ครั้งนะครับ ตอน start turn ใหม่นี่แหละนะ มันจะ heal ขึ้นมา 1 ครั้ง ในส่วนนี้เป็น ทางเลือกใน meta ตอนนี้พอสมควร ปกติแล้วเราไม่ได้แคร์เรื่องการ auto heal เท่าไหร่หรอก เราอาจจะเอาเลือดใช่ไหมเอาบล็อกใช่ไหม แต่ว่าใน meta นี้เนี่ยการ auto heal ขึ้นมาเนี่ย1ครั้งเนี่ยมีผลนะครับ มีผลต่อ meta หรือต่อการเอาชีวิตรอดเลยนะครับอ่ะ ต่อมา effect block option รองคือการลด block damage ซึ่งก็มันเข้ากันอยู่แล้วอ่ะก็คือเราบล็อกแล้วลด damage ใช่ไหมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ลด block damage เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ อะไรแบบนี้ นะฮะ ส่วนต่อมาอัตราโต้ก็เช่นเดียวกัน ก็เพิ่ม damage จากการตอบโต้ให้มันแรงขึ้น มันก็เข้ากับมันอยู่แล้วเนาะโอเค ทีนี้ ไม่น่ามีอะไรซับซ้อนสำหรับชุดเกราะนะครับ มีแค่ 3 อย่าง แล้วเราจะเลือกใช้เกราะอะไรดี แน่นอนว่าถ้าเป็นตัวละคร ที่เอามาใช้ตอบโต้นะครับ ปกติเรามีการสร้างทีมใช่ไหม เราก็ต้องมีตัวเปิด มีตัวตอบโต้ มีตัว damage นะครับ มีตัว buff อะไรว่าไป ซึ่งตำแหน่งตัวตอบโต้เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว สมมุติว่าเราเล่นยอนฮีเนี่ยเป็นตัวตอบโต้นะครับ
กล้าปลุกฉันเหรอ ไม่กลัวเลยสินะ
เราก็ต้องใส่เกราะตอบโต้ อยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนัก อันนี้คือเลือกง่ายมาก เกราะตอบโต้ ยัดไปเลย โดยที่เกราะตอบโต้นะครับ มันจะเหมาะกับตัวละครที่มี passive เพิ่มโต้มาด้วยนะ เช่นถ้ายอนฮีเนี่ย อ้าวไม่มีแล้วนี่หว่าลืม คือเมื่อก่อนเนี่ยยอนฮีเนี่ยจะมีเพิ่มอัตราตอบโต้นะ fail เลยคริสก็ได้เพิ่งรีเมคมา
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
คริสเนี่ยเอา มีเพิ่มอัตราตอบโต้ให้กับตัวเองนะครับ 10% รวมไปถึง skill ของคริสเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราตอบโต้ให้อีก 50% เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคริสจะมีอัตราตอบโต้เนี่ยสตาร์ทมาเนี่ยเยอะมากเนี่ยคือเพิ่มมาโต้เท่าไหร่แล้วเนี่ย10บวก10เป็น20ใช่ไหม20บวก buff อันนี้อีก50เป็น70แล้วถ้าเราตั้ง passive ไปอีกจะเป็น80เราสามารถใส่เกราะโต้แค่อันเดียวก็ได้เพื่อที่จะให้ค่าตอบโต้เนี่ยมันถึง 100% ไปเลยนะครับหรือเราอาจจะพอใจที่ตัวเลข 70% แล้วเราก็ไม่ใส่เกราะโต้ก็ได้แต่นะครับอย่าลืมว่าเกราะโต้เนี่ยมันมีผลเรื่อง damage ด้วยถ้า เป็นตัวละครอย่างคริสหรือเจอราร์ดถ้าเราอยู่ในทีมเดทเราอาจจะไม่เอา damage ก็ได้เพราะว่า damage จากการโจมตีของคริสเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงมากนักนะครับในทีมของเดทแต่อย่างถ้าเป็นเจอราร์ดเนี่ย ถ้าเกิดเราตั้งอยู่ในทีม speed นะครับหรือว่าทีมกายภาพ damage กายภาพเนี่ย
นี่คือ ประกาศสิทธิ์ของข้า
เจอราร์ดจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นแล้วการใส่เกราะโต้เข้าไปให้เจอราร์ดเนี่ย มันจะทำให้การโจมตีของเจอราร์ดเนี่ยแรงขึ้นเยอะมากนะครับเห็นไหมฮะเพิ่มความเสียหายจากการตอบโต้ 15% นะครับหมายความว่าเราได้ boost damage 15% ถ้าใส่ 2 อันก็เพิ่ม 30% นะครับซึ่งทำให้โต้แรงมาก ทำให้โต้แรงมากเพราะฉะนั้นแล้วตัวตอบโต้นะครับถ้าเราใช้เป็นตัวตอบโต้ damage นะครับเช่นเจอราร์ดยอนฮีหรือว่าคริสก็ตามถ้าเล่นเป็นทีม damage นะครับเรามักจะใส่เกราะโต้2ชิ้น นะครับแม้ว่าค่าตอบโต้มันจะทะลุหลอดไปแล้วก็ตาม เราก็ มักจะใส่แบบนี้เพื่อเอาค่า damage จากการตอบโต้นะครับ เพราะว่าอย่างยอนฮีเนี่ย
กล้ากับฉันเหรอ
เราสามารถใส่แหวนตี 2 ครั้งนะครับ
ไม่กลัวเลยสินะ
เพิ่มเข้าไปได้ทำให้ยอนฮีเนี่ยตีแรงมาก แล้วก็โต้แรงมาก แถมยอนฮีเป็นการโต้แบบ 2 เป้า ตี 2 เป้าตัวละ 2 ครั้งนะครับ เพิ่ม damage โต้ไปให้สุดนะครับ ใส่เกราะโต้เอา damage โต้ ก็จะทำให้ดึงประสิทธิภาพของการตอบโต้ออกมาได้แรงมาก รวมไปถึงใน meta ตอนนี้การทำตอบโต้ให้เยอะๆเกิน 100 เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แย่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอัตราตอบโต้ผมมักจะเล่นแค่ประมาณ 70-80 เช่นเดียวกันกับอาวุธเลย
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
อาวุธผมก็เล่นคลิจุดอ่อนแค่ 70-80 ใช่ไหมอ่ะโต้ก็เหมือนกันบล็อกก็เหมือนกัน แต่โต้เนี่ยในตอนนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้าสามารถดันไปถึง100กว่าได้ก็ดันไปเลย เพราะตัวละครใหม่อย่างแอนตี้เนี่ยที่เข้ามาในเกมตอนนี้เนี่ยแล้วก็น่าจะเริ่มมีคนเอามาใช้มากขึ้นเรื่อยๆ นับหลังจากนี้ไปนะครับ มันเป็นตัวใหม่อาจจะยังมาช้าหน่อย ซึ่งแอนตี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เคาน์เตอร์
คือมาดูถูกแล้วก็รวงเป็นแบบนี้นะ
ตัวละครสายตอบโต้พอสมควร เนื่องจากว่าทั้ง 3 skill ทั้ง 2 skill ของแอนตี้เนี่ยมี debuff นะครับลดโต้ 60 รวมไปถึง SBA ของนางเนี่ยก็มีลดโต้ 60 ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าทีมที่เน้นการตอบโต้เป็นหลักอย่างทีมเดสนะครับโดนลดโต้ไป 60 อาจจะทำให้การเดสมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่ทำอัตราตอบโต้เกิน 100% หรือว่าเกิน 70-80% ไปเนี่ยถือว่าไม่ใช่ที่เรื่องที่แย่แล้วในปัจจุบันนี้นะครับ มีเท่าไหร่ใส่ไปเลย ใส่ไปให้เต็มที่เลยนะครับ
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
โอเค แต่ถ้าคุณคิดว่า โต้เยอะเกินไปแล้วพอแล้วพอใจแล้วก็อาจจะเลือกถอดเกราะโต้ออกสักชิ้นหนึ่งสำหรับตัวที่ไม่ได้เน้น damage อาจจะเน้นแค่สถานะอย่างเดียวเช่น สมมุติว่าคุณเล่นยอนฮีเป็น สายสถานะนะครับไม่ได้เน้น damage ใช่ไหมอาจจะใส่ยอนฮีเป็นแหวนโต้อัมพาตโต้ช็อตโต้ stun นะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่เกราะโต้ก็ได้ ถ้าค่าโต้คุณเพียงพอแล้วนะครับ อันนี้แนะนำไว้แบบนี้แล้วกันนะ ต่อมา แล้วเกราะเลือดกับเกราะบล็อกเนี่ย จะใส่อะไรดี 2 เกราะนี้เป็นเกราะเจ้าปัญหาพอสมควรเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ ว่าเราจะใส่เกราะอะไรดี ระหว่างเลือดกับบล็อกเนี่ย
เห็นไหม เป็นไปตามคำทำนายเลยนะ
ซึ่ง ผมขอแนะนำ แบบไม่ต้องอธิบายเยอะมากมายนะครับ แนะนำว่า ควรใส่เกราะเลือดมาก่อน 1 ชิ้นทุกตัว เพราะอะไรอ่ะขยายความก็ได้นะครับ ใน meta นี้นะครับจะมีตัวละครที่มีผลของบีบบังคับอยู่นะครับ เช่นแรดกริด
เปิดฉากขับไล่อสูรผู้โง่เขลา
นะครับ แรดกริดเราพบได้ในทีมกายภาพนะครับ ทีมถึกนะครับ ทีมเดสรวมไปถึงทีมเวทผสมบางทีมก็เริ่มเล่นแรดกริดแล้วนะครับ ผลบีบบังคับคืออะไร ผลบีบบังคับคือตัวละครที่ติดผลบีบบังคับเนี่ยจะโจมตี damage เหลือแค่ 1 เท่านั้น ฟังดีนะครับ 1 นะครับ เท่านั้นนะครับ แล้ว อีกตัวหนึ่งก็คือ if นะครับ if เนี่ยเราจะเจอมากในทีมเวทนะครับ
อีฟผู้น่ารักเพื่ออีฟเต้นเพื่อชาไป
หรือทีมถึกนะครับ บางคนก็เริ่มใช้ if แล้ว อย่างเช่นผมเองผมก็ใช้ if แล้วนะครับ เพราะว่า if ผม 50 แล้วไงยังไงล่ะ <laughs> นะครับมีผลบีบบังคับเหมือนกัน2ตัวนี้มีผลบีบบังคับแล้วผลบีบบังคับแค่1เนี่ยมันมีปัญหาอะไร เพื่อนๆจำ gem ได้ไหมครับ gem ที่มีผลต่อการเล่นเกมมากๆเนี่ยก็คือ
เพื่ออีฟ
เลือดเหลือ 1ได้1 ครั้ง
เพื่อจากไป
มันทำให้เรารอดตายจาก skill ได้1ครั้งแต่เราจะเหลือเลือดไว้1นะครับซึ่งในส่วนนี้แหละมันส่งผลกับการเล่นบีบบังคับครับถ้าเราเลือดเหลือ1แล้วอีกฝ่ายติดบีบบังคับอยู่แล้วอีกฝ่ายออก skill ซ้ำมา เข้าเราแค่1มันแค่1อ่ะท่านผู้ชมแต่เราก็มีเลือดแค่1นะ เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้มันเป็น damage 1เราก็ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เกราะเลือด
เป็นไปตามคำทำนายเลยนะ
นะครับ เราจะมี auto heal พอเรามี auto heal เนี่ยเอาแค่เกราะอันเดียวก็ได้เนี่ยขึ้นมากระจึงหนึ่งเนี่ยแค่ 3% เนี่ยขึ้นมาสัก500เนี่ยเราโดน1เราก็ไม่ตายแล้วครับ เห็นไหมฮะมันมีผลนะ พวกตัวละครที่ติดบีบบังคับตีมาติด1เนี่ยแล้วเราตายเนี่ยมันมีผลต่อการแพ้ชนะนะเพราะฉะนั้นแล้ว เกราะเลือดจึงเป็นเกราะที่แนะนำในตอนนี้มากๆว่าควรใส่อย่างน้อย1ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามถ้าเป็นตัวตอบโต้ที่ อัตราตอบโต้สูงพอใจแล้วเราก็ใส่เกราะเลือดไปสักอันหนึ่งนะครับแปะไว้นะครับอันนี้คือ เป็นต้องบอกว่าเป็น meta แรกที่เกราะเลือดเนี่ยดูมีประสิทธิภาพนะก่อนหน้านี้เนี่ยบอกเลยว่าเกราะเลือดกับเกราะบล็อกเนี่ยเป็นปัญหากันมานานแล้วว่าเราไม่รู้จะใส่อะไรดีจะใส่เลือดเลือดมันก็เพิ่มมากระจึงหนึ่งโดน damage ก็แรงไปมันก็ไม่น่าพออะไร auto heal ก็ heal ไม่ขึ้นไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรใส่บล็อกเอาบล็อกไปเลยดีไหมแต่เลือดก็น้อยอีกอ่ะว่าไปนั่นนะครับอันนี้เป็น meta แรกนะครับที่เกราะเลือดเนี่ย มีประโยชน์ขึ้นมาแบบจริงๆว่าอยากใส่เกราะเลือดนะครับนี่คือ ความสามารถของเกราะเลือดนะครับก็คือการ auto heal นั่นเองซึ่งแน่นอนว่าถ้า ในทีม speed หรือว่าทีมถึกเนี่ยที่มีเลือดเยอะๆมี auto heal เรื่อยๆเนี่ยมันก็ช่วยส่งผลให้กับทีมเนี่ยเอาตัวรอดได้มากขึ้นใช่ไหมครับ ต่อมา เกราะบล็อกนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเกราะเลือดกับเกราะบล็อกเนี่ย เกราะเลือดกับอัตราบล็อกเนี่ยพูดอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ได้บังคับว่าเราต้องเลือกเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งนะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าสมมุติว่าตัวละครของเพื่อนๆเนี่ย มีค่าบล็อก ที่สูงมากๆเช่น
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
ลูดี้ผมเนี่ย ใส่เกราะเอาใส่เกราะบล็อกนี่ว่านะครับ สมมุติว่าลูดี้ผมเนี่ย สมมุติเลยผมไม่อยากแก้เลยเว้ย สมมติผมแก้แป๊บหนึ่ง นะครับ สมมุติว่าผมขออนุญาตสักครู่นะฮะพอดีผิดแผนที่วางไว้นิดนึงนะ ยืมก่อนเลือดก่อนนะครับ สมมติว่าลูดี้ผมเนี่ยมีค่าบล็อกที่สูงมากๆแล้ว อาจจะมาจากใดๆก็ตามนะครับ เช่น gem จิตวิญญาณหรือว่าใดๆก็ตาม ถ้าเพื่อนๆมีค่าบล็อกที่สูงพอแล้ว สมมุติว่าติ๊ต่างไว้ว่า 55% แต่ลูดี้มีเพิ่ม passive อีกทุก turn นะครับ turn ละ 10% นะครับ สูงสุด 100% เนี่ยทะลุไป 155% ด้วยซ้ำนะครับ นั่นหมายความว่าตัวละครของคุณเนี่ยมีค่าบล็อกสูงมากพอ ไม่จำเป็นต้องทำค่าบล็อกเพิ่มแล้ว คุณสามารถใส่เกราะเลือด2อัน เพื่อ combo กับค่าบล็อกได้ อันนี้คือค่าบล็อกนะ เราไม่ได้พูดถึงเกราะบล็อกนะครับ combo กับค่าบล็อกได้ เราก็จะทั้งอึดทั้งเด้งเลือดนะครับ ช่วยได้ส่งเสริมกันไปนะครับ ก็แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันอ่ะทีนี้แล้วเกราะบล็อกอ่ะจะเลือกใส่ยังไงดีนะอ่ะอย่างแรกเลยผมขอยกตัวอย่างตัวละครที่เหมาะสมกับเกราะบล็อกจริงๆนะครับ ยกตัวอย่างมาตัวหนึ่งเช่นลิงนะครับ
ข้าจะย้อนชะตานั้นเอง
ทำไมถึงเป็นลิงนะครับ ลิงเนี่ยมีของรักครับ ของรักนะ อย่าลืมมาดูที่ของรักนะครับของแต่ละตัว ลิงเนี่ยมีลด damage จากการบล็อก 20% นะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครที่มีอะไรแบบเนี้ยลดค่าบล็อก damage นะครับ เพิ่มอัตราบล็อกอะไรพวกนี้จึงเหมาะสมกับเกราะบล็อกมากๆครับ เพราะว่าลิงเนี่ยถ้าติดบล็อกเนี่ยยังไงก็หัก damage ได้ 20% เลยจากการบล็อกนะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องคิดมากครับลิงเนี่ยควรยัดค่าบล็อกเข้าไปก่อน สมมุติว่าเราไม่มีอันเนี้ยแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า meta นี้ควรมีเกราะเลือด1ชิ้นใช่ไหมเราก็อาจจะเลือกใส่เป็นเกราะเลือดชิ้นหนึ่งถ้าไม่ใช่ meta แบบนี้เราก็ต้องใส่เกราะบล็อก2ชิ้น ซึ่งจะเห็นว่าถ้าเราใส่แบบเนี้ย1เลือด1บล็อกเนี่ยค่าบล็อกมัน 54% ถือว่าน้อยนะ มันควรจะเป็น 80 70-80 ซึ่งถ้าเป็นผมสำหรับค่าบล็อกผมค่อนข้างจะไปที่ 80 นะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากๆ ถ้าเกิดไม่บล็อกก็คือเจ็บเลย ถ้าบล็อกก็คือจะถึกขึ้นเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นควรดันให้เยอะขึ้น เราก็อาจจะไปใส่ที่ gem เพิ่มเติม gem บล็อก 20% นะครับ เพิ่มเข้าไปเป็น 74 กับ passive ID อีกก็เพิ่มเติมได้ หรือว่าถ้าคุณมีจิตวิญญาณระดับสูงนะครับ ก็จะมีเพิ่มอัตราบล็อก เพิ่มจุดอ่อน เพิ่มอะไรต่างๆเนี่ยให้เลือกใช้ ก็สามารถมาถัวเฉลี่ยได้นะครับ อันนี้แนะนำว่าตัวละครที่มีลดบล็อก damage อย่างเงี้ย ควรเลือกเกราะบล็อกนะครับ เพราะว่าเกราะบล็อกเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มค่าบล็อก แล้วก็ช่วยลดบล็อก damage ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ห่วงเรื่องเด้งเลือด ไม่ห่วงเรื่องบีบบังคับเนี่ย ตัวละครอย่างลิงเนี่ยผมแนะนำว่าควรใส่ไป2บล็อกเลยด้วยซ้ำเพราะว่าพอมันมีลดความเสียหายจากการบล็อก 20% แล้วเนี่ย แล้วมาจากเกราะเพิ่มอีกอย่างละ 10% เนี่ยเป็น 40% เนี่ย มันสามารถลด damage ลงไปได้เยอะแบบมหาศาลมากๆครับ ซึ่งมันจะทำให้ลิงเนี่ยถึกมากๆ พอมันถึกมากๆเนี่ยโอกาสที่มันจะโดนปุ๊บแล้วเข้าเลือดเหลือ1เลยเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะครับพูดว่าเป็นไปได้ยากแล้วกันนะ ไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> นะฮะ แต่อย่างที่บอกคุณต้องยอมเสี่ยงเรื่องของการไม่มี auto เด้งเลือดหรือ auto heal นั่นเองนะครับ อันนี้คือการเลือกใช้เกราะบล็อกนะอ่ะ ทีนี้ มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำรูปแบบหนึ่งก็คือแหวนสวรรค์นะครับ แหวนสวรรค์เนี่ยมันจะมีแหวนอันหนึ่งที่สามารถการันตีการติดบล็อกได้ อันนี้เราจะเริ่มประยุกต์แล้วนะฮะท่านผู้ชม วิธีการเลือกอย่างที่ผมบอก ควรเลือกเป็นเกราะเลือดอย่างน้อย1ชิ้นใน meta นะครับเกราะเลือด1ชิ้นถ้าเราสามารถทำค่าบล็อกได้เราก็ใส่เกราะบล็อกเพิ่ม แต่ถ้าเราทำค่าบล็อกไม่ได้เราก็ใส่เกราะเลือดไปเลยยกตัวอย่างเช่น
เห็นไหม
สเกลผมเนี่ย
เป็นไปตามคำทำนายเลยนะ
สมมติว่าผมไม่มีจิตวิญญาณนะ สเกลผมเนี่ยไม่มีค่าบล็อกเลย ต่อให้ผมใส่เกราะบล็อกเข้าไป1ชิ้นนะครับคือเราต้องเสียเกราะเลือดไป1ชิ้นใช่ไหมคือเราต้องใส่ตำแหน่งนี้ไว้แล้ว1ชิ้นเราใส่เกราะบล็อกไป1ชิ้นเนี่ย20ใส่ gem อีก20เนี่ย รวม passive รวมอะไรแล้วเนี่ยมันก็ได้แค่ประมาณ50 60เต็มที่เลยซึ่งผมมองว่ามันน้อยมากๆครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาใส่แบบนั้นมันไม่คุ้มครับแต่ เรามีทางออกอื่นนะครับก็คือการเลือกใช้ แหวนที่มี option บล็อก 100% นะครับหรือการตีบล็อกนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นอีก trick หนึ่งที่เราเล่นกันได้แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะใน meta นี้แล้วเพราะว่าแหวนการันตีบล็อกเนี่ยบล็อก7 turn เนี่ยมันเป็น option สวรรค์ซึ่งทับกับแหวนแก้สถานะนะครับในตอนนี้เนี่ยเรานิยมเล่นแหวนแก้สถานะมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ ฝากไว้เป็นความรู้แล้วกันนะครับการเลือกใช้แหวนบล็อกเนี่ย มันทำให้เราไม่ต้องแคร์ค่าบล็อกครับถ้าเราใส่แบบนี้เนี่ยในทีม damage เนี่ยทีมเราจะถึกขึ้นแบบง่ายมากนะครับใส่แหวนเข้าไปเลยก็บล็อกไปเลยไม่ว่าอีกฝ่ายจะมีลดบล็อกมีอะไรเนี่ยไม่มีผลครับยังไงเราก็จะบล็อกอยู่ดี แต่ ถ้าใส่แหวนนี้แล้ว ผมจะบอกว่า ต้องใส่เกราะเลือด2ชิ้นไปเลยดีไหมก็ไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับเพราะว่าการเลือกใช้แหวนนี้แล้วเนี่ยแม้ว่าเราจะบล็อกแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกใช้ได้2แบบเลยครับว่าจะใส่เป็นเกราะเลือด อีกช่องหนึ่งหรือจะใส่เป็นเกราะบล็อกมีประโยชน์ทั้ง2แบบ แต่ละแบบต่างกันยังไง ถ้าเราคิดว่าเราโดนทีเดียวไม่ตายหรือว่าเราอึด ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับหรือมีหลบมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถใส่เกราะเลือด2ชิ้นได้ นะครับเราอาจจะไม่ต้องแคร์มากเรื่องของ การบล็อกนะครับแต่ถามว่าแล้ว ถ้าใส่เกราะบล็อกล่ะมันจะแปลกไหมมีบล็อกร้อยอยู่แล้วแล้วเราไปใส่เกราะบล็อกอีกเนี่ยมันจะดูทับเปลืองสิ้นเปลืองไหมไม่คุ้มหรือเปล่าอะไรแบบนี้คำตอบก็คือใช้ได้ครับ แน่นอนว่าอัตราบล็อกที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย 24% เนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับ เนี่ยบล็อก 34% เนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าเรามีการันตีแล้วแต่ว่าเรายังมีเอฟเฟกต์รองครับ เอฟเฟกต์รองเนี่ยลดบล็อก damage 10% ต่อให้เราใส่เกราะบล็อกเข้ามาแล้วเราใส่แหวนการันตีบล็อกด้วยเนี่ยมันก็ยังคุ้มอยู่เพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยถึกขึ้นนะครับถึกขึ้นแบบชัวร์ๆเลย นะฮะโดยที่คิดซะว่าเราใส่ของบล็อกทั้งตัวนะครับแต่ว่าเราใส่ของบล็อกแค่แหวนช่องเดียวมาช่วยนะครับแบบนี้นะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องโดนลดบล็อกนะครับก็ยังบล็อกได้นะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเป็นทางเลือกได้ถ้าให้ผมสรุปและแนะนำในตอนนี้เนี่ยก็สั้นๆง่ายๆครับว่าควรใส่เกราะเลือด1ชิ้นนะครับเป็นอย่างน้อยให้กับทุกตัวละครเลย ถ้าตัวละครตอบโต้ โต้พอก็ใส่เกราะเลือด1ชิ้นถ้าโต้ไม่พอก็ใส่2โต้ไปก่อนนะครับแบบนี้แล้วกันนะอันนี้คือในส่วนของเกราะนะครับน่าจะประมาณนี้ไม่ยากมากนักนะครับอย่างแรกเลยคือใน meta นี้เนี่ยมีผลเรื่องของการเด้งเลือดใช่ไหมเราก็ให้ที่กับเกราะเลือดไปก่อน1ชิ้น ตัวละครตอบโต้ก็ใส่2โต้ถ้าโต้พอก็ใส่เลือดชิ้นหนึ่ง ตัวละครสายบล็อกก็ใส่เป็น2บล็อกเลยก็ได้หรือว่าใส่2 1เลือด1บล็อกก็ได้นะครับเช่นลิงหรือว่าตัวละครที่มีค่าบล็อกเพิ่มเติมเช่นถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นโค เนี่ยมีอัตราบล็อกเพิ่ม20นะครับเราสามารถเล่นบล็อกได้ง่ายเราก็อาจจะทำค่าบล็อกไปเลยใส่ กล่องบล็อกอันนึงแล้วก็หาค่าบล็อกจาก gem หรือว่าจิตวิญญาณนะครับมาเพิ่มเติมให้โคก็จะทำให้โคเนี่ยทำบล็อกได้ง่ายนะครับทำให้บล็อกโคเนี่ยถึกขึ้นอ่ะอันนี้ก็ช่วยให้เป็นทางเลือกได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเราสามารถดูจาก passive หรือ skill ที่ตัวละครให้มานะครับอ่ะทีนี้ แวะไปดูทีมถึกแล้วกันนิดหนึ่งที่ผมเล่นอยู่ว่าผมใส่เกราะอะไรบ้าง อย่างลูดี้เนี่ยผมใส่เป็น1บล็อก1เลือดเพราะว่าผมถอดจิตวิญญาณออกนะครับ ลูดี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรมีค่าบล็อกเลยด้วยซ้ำนะครับควรจะใส่เป็น2เลือดไปเลยด้วยซ้ำเพราะว่าลูดี้เนี่ยมันถึกมากรวมไปถึงมันสามารถ ชาร์จค่าบล็อกของตัวเองเนี่ยขึ้นมาได้จนถึง
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
100% โดยที่ไม่ต้องมีค่าบล็อกเลยแต่ว่าทำไมผมถึงต้องเอาค่าบล็อกไว้ด้วย1คือ มันช่วยในช่วงต้นเกมครับ ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะมีค่าบล็อกน้อย 60% เนี่ยในช่วง 2-3 turn แรกเนี่ยลูดี้ผมอาจจะ ไม่บล็อกหรอกแต่ว่าลูดี้ผมยังไม่ตายไง3 turn แรกพอขึ้น turn ที่4เนี่ยลูดี้จะเริ่มแจก passive แล้วมันแจกขึ้นมา10 20นะครับขึ้นมาเป็น70เป็น80โอเคผมลอยตัวแล้วแล้วต่อให้มันขึ้นทะลุ100ไปเนี่ย มันก็ยังมีผลกับตัวละครบางตัวครับที่สามารถลดอัตราบล็อกได้เช่น เดลโลนใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เพื่อความชัวร์นะครับขอเปิดดูนิดนึง
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก
เดลโลนนะครับเลกิงเลฟนะครับอะไรแบบนี้ที่มีอัตราการลดบล็อกของศัตรู
ในโลกหลังความตายซะเถอะ
turn ละ 10% สูงสุด 50% เนี่ยมันช่วยให้ ค่าบล็อกที่เกินมาเนี่ย มันมีผลอยู่นะครับรวมไปถึงการใส่อัตราบล็อกอยู่เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันมีเอฟเฟกต์ลด damage จากการบล็อกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้ค่าบล็อกเราเพียงพอแล้วเนี่ยการที่เราใส่เกราะนี้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรนักนะครับอย่าลืมนะว่ามันมีลดบล็อก damage ซึ่งเยอะมากๆนะครับเกราะสวรรค์มีผลเยอะมากเลยนะครับ ส่วนเกราะเลือดเหตุผลเดียวกันครับก็ต้องเผื่อไว้ให้เด้งเลือดได้เรื่อยๆด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากใส่2เลือดด้วยซ้ำนะแต่ว่าอยู่ในช่วงทดสอบอยู่นะก็ประมาณนี้สำหรับตัวลูดี้นะครับ แลนกริดก็ แลนกริดอันนี้เป็นตัวละครตัวอย่างตัวหนึ่งที่ค่าบล็อกสูงมากนะครับเข้าไปดูของแล้วกัน
วันนี้ของเรา
แลนกริดเนี่ยมีเพิ่มบล็อก 20 นะครับเหมือนโคเลยนะครับผมก็เลยใส่ค่าบล็อกเพิ่มเติมจาก
สะสะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์
gem นะครับอัญมณีนะครับเพิ่มบล็อกมานะครับ20นะครับ จิตวิญญาณผมมีระดับสูงอยู่ก็ใส่บล็อกไปอีก20ทำให้มันเพิ่มมาอีก60เลยเนี่ยโดยที่ผมไม่ได้ใส่กรอบบล็อกใดๆเลยนะ มีบล็อกตั้ง70แล้วถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ค่อนข้างเยอะอยู่รวมไปถึง พอลูดี้แจก buff ได้เนี่ย turn ละ 5% นะครับตัวอื่นๆจะได้ 5% นะลูดี้จะได้ 10% ขึ้นทีละ 5% เนี่ยขึ้นไปสูงสุด50เนี่ยมันจะเป็น100กว่า นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแลนกริดผมเนี่ยจะบล็อกได้โดยที่ไม่ใส่เกราะบล็อกเลยแต่แน่นอนว่าพอไม่ใส่เกราะบล็อกเนี่ยมันก็จะไม่ถึกเท่านะครับ แต่ว่าเราได้เลือดมาแทนแล้วก็ได้ auto heal ที่ค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่าใส่เกราะเด้งเลือด2อันเลยอะไรแบบนี้นะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นแรดกริดนะครับแรดกริดก็จะเป็น1บล็อก1เลือดนะครับตามสูตรทั่วไปเพราะว่าค่าบล็อกไม่ได้สูงมากนักนะครับก็เลยต้องดันบล็อกหน่อยนะครับ เทลมิสเช่นเดียวกันนะครับ1บล็อก1เลือดนะครับแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนอีฟผมจะพิสดารนิดนึงเพราะว่าอีฟผมใช้เป็น1เลือด1โต้นะเป็นตัวตอบโต้ของทีมนั่นเองนะครับก็ติดเลือดไว้นิดหนึ่งอย่างที่ผมบอก คือต่อให้เป็นตัวโต้อะถ้าเกิดว่าเราสามารถเฉลี่ยมาใส่เกราะเลือดได้ด้วยเนี่ยจะดีมากเพียงแต่ว่าอัตราตอบโต้ 60% ของผมเนี่ยถือว่าน้อยนะ ต้องบอกว่ามันน้อยมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยแอนตี้เนี่ยยังไม่ได้เข้า meta มากมายนักมันยังพอเล่นได้อยู่ด้วยอัตราการตอบโต้ 60% เนี่ยพอเล่นได้ถ้าในอนาคตแอนตี้เนี่ยเข้า meta แบบจริงๆแล้วเนี่ยแบบคนเล่นเยอะมากๆแล้วเนี่ย อาจจะทำโต้ไม่พอแล้วตอนนี้ต้องทำโต้ให้สูงกว่านี้นะครับอาจจะจำเป็นต้องใส่2โต้ถ้ายังจะหวังให้ตอบโต้อยู่นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเลือกใช้ชุดเกราะนะครับน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวคิดให้กับเพื่อนๆได้ว่าจะเลือกเกราะเลือดหรือเกราะบล็อกดีซึ่งถ้าให้ผมสรุปแบบไม่อธิบายง่ายๆ30วิก็คือใส่เกราะเลือด1ชิ้นนะครับแล้วที่เหลือก็แล้วแต่ถ้าใส่โต้ก็โต้ถ้าใส่บล็อกได้ก็ใส่บล็อกด้วยจะดีมากแต่ถ้าเกิดใส่ไม่ได้ก็ใส่เลือด2อันแบบโง่ๆไปเลยแล้วกันนะแล้วก็ไปใส่แหวน การันตีบล็อกแทนนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับตอนนี้ไงเพราะว่าตอนนี้เราต้องใส่ต้านสถานะหรือแก้สถานะใช่ไหมครับมันเลยต้องทำแบบว่าดันค่าบล็อกขึ้นมาแทนซึ่งไอ้ส่วนของการดันค่าบล็อกเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นทีม damage อะครับ ถ้าเป็นทีมไฟทีมเวทเนี่ยจริงๆ เรายังไม่เน้นมากก็ได้ถ้ายังไม่ใช่ผู้เล่นระดับสูงนะครับให้เราเน้นไปที่อุปกรณ์ก่อนเป็นหลักทำ damage ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็เริ่มมาจูนชุดเกราะนะครับเพิ่มเติมว่า เรามีเด้งเลือดไหม1ชิ้นนะครับไว้แก้บีบบังคับอย่างน้อยเราก็รอดตายแล้ว1ช็อตแล้วก็ถ้าเกิดเราทำดันค่าบล็อกขึ้นมาได้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากครับอย่างตอนนี้เนี่ย มันเป็นระบบ สุ่มออก skill ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีเกราะดีกว่าจะมีโอกาสสู้สวนกลับได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นฝ่ายบุก เกราะจะไม่ค่อยมีผลมากมายนักนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีการสุ่มแล้วเกมไหนที่เราโดนเปิด เราต้องตั้งรับเนี่ยเกราะเราจะมีผลขึ้นมาทันทีครับถ้าเราทำเกราะได้แข็งแกร่งขึ้น มันก็จะทำให้เรารอดและก็มีโอกาสสวนกลับอีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปแนะนำการเลือกใช้เกราะนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นการเลือกใช้อัญมณีเนาะนะครับส่วนประดับเนี่ย น่าจะ พูดอะไรไม่ค่อยได้มากนักอาจจะพูดรวมๆกันไปเลยเพราะว่า จริงๆแล้วอัญมณีกับเครื่องประดับเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่ามันเป็นแต่ละคนเนี่ยจะมีอัญมณี option ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับค่อนข้างยากเลยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย